พี่น้องคะวิถีลูกอีสานมื้อนี้ขอนำเสนอผัดดอกกะหล่ำปีค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นก็ต้องตำกระเทียมก่อนนะคะพี่น้องคะตำใส่ถ้วยไว้ก่อนแบบนี้ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วก็มาหั่นดอกกะหล่ำปีจ้ะพี่น้องคะหั่นเป็นซีกๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเสร็จแล้วเฮาก็ล้างให้มันสะอาดค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะต่อไปก็ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันค่ะพี่น้องคะพอแต่น้ำมันเฮาเดือดเฮาก็ใส่กระเทียมลงไปจ้ะพี่น้องคะกระเทียมที่เฮาตำไว้เนาะค่ะพี่น้องคะเนี่ยแล้วก็ผัดนะคะพี่น้องคะผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะใจเย็นๆค่ะพี่น้องคะเย็นจังน้ำแข็งนี่พี่น้องผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะจนกระเทียมของเฮานะคะออกสีเหลืองทองค่ะพี่น้องคะมันก็สิมีกลิ่นหอมหวนค่ะพี่น้องคะชวนน่ากินเลยค่ะพี่น้องคะผัดไปเรื่อยค่ะพี่น้องคะพอแต่กระเทียมเฮาได้ทีนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะก็จะเป็นสีเหลืองทองประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะต่อไปนะคะพี่น้องคะเฮากะสีใส่เครื่องลงไปค่ะพี่น้องคะก็คือหมูสามชั้นที่เฮาทอดไว้แล้วนะคะพี่น้องคะนี่เครื่องผัดเฮาค่ะพี่น้องคะผัดลงไปให้เข้ากับกระเทียมหอมๆเมื่อกี้นะคะพี่น้องคะผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้มันหอมหวนชวนน่ากินก่อนค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ดอกกะหล่ำปีที่เฮาล้างแล้วที่เฮาหั่นแล้วนะคะพี่น้องคะแบบนี้ค่ะลงไปค่ะพี่น้องคะแล้วก็เติมน้ำให้เขาจักหน่อยค่ะพี่น้องคะเพื่อให้ดอกกะหล่ำปีสุกเนาะค่ะพี่น้องคะปกติก็จะไปลวกดอกกะหล่ำปีก่อนนะคะพี่น้องคะแต่ที่บ้านข่อยนะคะพี่น้องเดี๋ยววิตามินมันออกค่ะพี่น้องบ่ลวกค่ะผัดเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเฮาสิใส่น้ำจักหน่อยพออจอนะคะพี่น้องค่ะให้น้ำผ้าให้กะหล่ำปีเดือดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สุกค่ะแล้วเฮาก็ใส่ซอสหอยค่ะพี่น้องค่ะลงไปค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะพอแต่ใส่ซอสหอยลงไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะเฮาก็สิมีเครื่องปรุงต่อไปค่ะพี่น้องค่ะก็คือซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปนะคะพี่น้องค่ะเตรียมเครื่องปรุงมาใส่ให้มันพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะใส่ประมาณนึงเด้อค่ะพี่น้องอย่าใส่หลายผมมันสิร่วงค่ะพี่น้องค่ะฮ่าฮ่าเขาว่าจังสั่นค่ะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะคะพี่น้องค่ะเสร็จแล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะพี่น้องรสดีกะสิผัดเข้ากับเครื่องค่ะพี่น้องค่ะมันกะสิหอมเข้ากันรสชาติกะสิกลมกล่อมค่ะพี่น้องค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปตัดจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หน้าตาก็สิออกมาแบบน่ากินแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปรุงรสไปหลายอย่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดอกกะหล่ำสุกค่ะพี่น้องค่ะ พอแต่เครื่องปรุงคลุกเคล้าเข้ากับดอกกะหล่ำแล้ว เข้ากับหมูสามชั้นเฮาแล้วนะคะ แล้วก็เข้ากับกระเทียมที่เฮาผัดค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกะหล่ำกะสิเริ่มสุก น้ำกะสิเริ่มเดือดค่ะพี่น้องค่ะ พอดอกกะหล่ำสุกนะคะพี่น้องค่ะ เขาก็สิเป็นสีใสๆค่ะพี่น้องค่ะ อย่าให้เขาสุกแฮงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่กรอบปานใดค่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วก็สิบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สิเป็นเละๆ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะพี่น้องค่ะ เตรียมข้าวสวยฮ้อนๆมาไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ